สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังกระทรวงกลาโหมบริเวณสะพานช้างโรงสีนะฮะด้านหน้านี้เป็นถนนกัลยาณไมตรีส่วนด้านหลังนะครับเป็นถนนอัสดางแล้วก็จะมีคลองรอบกรุงอยู่ ตรงนี้นะครับมีการ ทำถนนนะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะมาเจอของดีนะครับที่อยู่ใต้พื้นผิวถนนซึ่งเขามีการเจาะนะครับผม ก็เป็นร่องรอยนะครับของ อดีตรถรางไฟฟ้านะครับที่เคยใช้วิ่งอยู่ในกรุงเทพซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นรางของ ที่ใช้วิ่งรถรางไฟฟ้าในอดีตนะครับในกรุงเทพเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนี่นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูก ทับถมไปพร้อมกับพื้นผิวถนนนะอันนี้ถ้าเขาไม่ซ่อมถนนเนี่ยเราก็คงไม่มีวันได้เห็น สภาพรางนะครับยัง สมบูรณ์มากนะครับผมแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นแนวอย่างเงี้ยไปตลอดทางใต้พื้นถนน นี่นะครับผม ดูบริเวณเหล็กซะก่อนนะใหญ่แค่ไหน เหล็กท่อนใหญ่มากนะครับแล้วก็สภาพรางนี้ยังสมบูรณ์อยู่คิดว่าความกว้างเนี่ยก็น่าจะประมาณ เท่ากับรางของรถไฟได้นะอันนี้ผมประมาณการเอาน่าจะประมาณสักหนึ่งเมตร ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับก็เป็นถนนราชินี ก็คิดว่าบริเวณตลอดแนวเนี่ยก็จะเป็นรางของรถรางนะครับผมปัจจุบันก็คงจะไม่ค่อยเห็นแล้ว สำหรับรถรางนะครับในอดีตเนี่ยก็เคยใช้วิ่งในกรุงเทพนะครับ เส้นทางเนี่ยก็คิดว่าน่าจะรอบกรุงนะครับผมก็มีหลายเส้นทางเลยไปถนนตกไปถนนเจริญกรุงนะครับไป ที่ต่างๆเนี่ยผมอาจจะ บอกไม่หมดนะครับผมข้อมูลก็อาจจะไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนักถ้ามีบางส่วนเนี่ยผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะ นี่นะครับก็สำหรับรถรางเนี่ยก็เคยวิ่งในอดีตนะครับในกรุงเทพประมาณ ปีสองสี่สามหนึ่งประมาณนั้นนะครับถึง ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งก็รวมระยะเวลาเนี่ยประมาณแปดสิบปี ตอนแรกนะครับก็อาจจะเป็นใช้ม้าลากนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับผม แล้วก็หลังจากสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยการเดินทางด้วยรถยนต์เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากขึ้นรถรางนะครับก็เลยลดความนิยมลงไปแล้วก็ยกเลิกในที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่นะครับที่เขามีการซ่อมถนนแล้วก็ทำให้เราได้เห็นรางของรถรางไฟฟ้าซึ่งปกติจะไม่ได้เห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นมีโอกาสวันนี้เนี่ยผมก็เลยรีบมาถ่ายคลิปก่อนเลยนะให้เพื่อนๆได้ชมก่อนที่เขาจะทับพื้นผิวถนนตรงนี้ไปซะก่อน นี่นะครับผมก็เป็นร่องรอยนะความ เจริญรุ่งเรืองของอดีตซึ่งผมก็พอทราบมาว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกๆใน เอเชียนะครับที่ใช้รถรางไฟฟ้า นี่นะครับก็พามาชมกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าในกรุงเทพเนี่ยยังมีร่องรอยตรงไหนที่พอหลงเหลืออยู่บ้างถ้าเพื่อนๆคนไหนพอทราบนะครับก็บอกรายละเอียดมาคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปสำรวจแล้วก็ทำคลิปมาให้ชม นี่นะครับผมด้านนู้นก็เป็นพื้นถนน นี่นะครับสภาพรางสมบูรณ์มากๆแล้วก็โหเหล็กนี่เป็นแบบเป็นท่อนใหญ่เลยนะเนี่ย แล้วก็มีเศษดินเศษทรายนะครับอยู่บริเวณด้านข้าง พื้นที่ตรงนี้นะครับก็อยู่บริเวณด้านหลังของพระราชวังสราญรมย์แล้วก็กระทรวงกลาโหมทางด้านนี้นะครับเป็นตึกกระทรวงกลาโหม เพื่อนๆท่านใดนะครับมีเวลาในช่วงนี้ก็ผ่านมาก็อาจจะลองดูได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเทพื้นถนนทับเมื่อไหร่ก็เป็นร่องรอยนะครับของความเจริญรุ่งเรืองในอดีตที่ เรายังเห็นได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ถ้าผมเจอร่องรอยอะไรที่ไหนนะครับที่น่าค้นหาเนี่ยก็อาจจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมอีก สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ